แนะนำโทรศัพท์มือถือในงบ หนึ่งหมื่น บาทก็คุ้มค่าได้ไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกันกับเตยกันอีกครั้ง แล้วก็วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนนะคะไปแนะนำห้าโทรศัพท์มือถือนะคะห้ารุ่นห้าแบรนด์ที่งบประมาณอยู่ใน range นะคะ หนึ่งหมื่น บาทมีเงินทอนนะสำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือดีๆ คุ้มๆนะคะ สักรุ่นหนึ่งเนี่ยณปีนี้ตอนนี้นะคะ มันมีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง สเปคดีคุ้มค่ากับการลงทุนครั้งนี้นะคะ ในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทกันบ้างเนี่ย ถ้าอยากรู้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกแบรนด์แรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือตัวของ Samsung Galaxy เอ สอง หก ห้า จี นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ในด้านของความน่าเชื่อถือของตัวแบรนด์อยู่แล้วนะคะ กับในด้านของการใช้งานที่สเปคเนี่ยมันมีความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปนะคะ หรือว่าเป็นในด้านของการใช้งานในระยะยาว ที่ตัวนี้เนี่ยรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ถึง หก ปีด้วยกันเลย ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ดีของทาง Samsung แล้วก็ในเรื่องของการรองรับนะคะในด้านของการใช้งานที่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานเนี่ย แล้วก็ความคุ้มค่าในบริการหลังการขายก็ถือว่าทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยที่รุ่นนี้นะคะในด้านของการดีไซน์เนี่ยด้านหลังของเขาก็จะเป็นการดีไซน์ที่เป็นรูปแบบของกระจก ให้ดีไซน์ดูมีความพรีเมียมนะคะ น่าใช้งานดูหรูหราเป็นพิเศษเลย มาพร้อมกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ด้วยกันนะคะ ส่วนตัวหน้าจอเนี่ยได้หน้าจอที่เป็นรูปแบบของ Super AMOLED ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานในด้านของสีสันของหน้าจอที่ดี สีสันสวยงามตอบโจทย์การ Entertainment ได้ดีนะคะ ด้วยความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus ไปเลย ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ใหญ่กำลังพอดีเลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานการจับถือ หรือว่าจะเป็นในด้านของการ Entertainment เนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาอยู่สำหรับในเรื่องของหน้าจอค่ะ บวกกันนะคะกับในด้านของอัตรา refresh rate ที่ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ในราคานี้นะคะ ก็ถือว่าสเปคหน้าจอให้มาอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานตัวเครื่องนั้นนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะได้ชิปเซ็ตเป็นตัวของ Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ ไปใช้งานนะคะ มาด้วยกันกับขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกด้วยกันค่ะ ในด้านของการใช้งานตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าตัวชิปเซ็ตนะคะ มีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีในส่วนของการใช้งานทั่วไปนะคะ หรือว่าการเล่นเกมเนี่ยทำในรูปแบบของพื้นฐาน หรือว่าการเล่นเกมทั่วไปก็ยังถือว่ารองรับการใช้งานได้อย่างดีอยู่ค่ะ และถึงแม้ว่ารุ่นนี้นะคะ ราคาจะไม่ถึงหมื่นเนี่ย แต่ก็มีในส่วนของ Awesome Intelligence นะคะสำหรับการใช้งาน เอ ไอ มาให้เราได้ใช้งานกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำงานทั่วไป หรือว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพ จุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ให้ความคุ้มค่าในด้านของสเปคการทำงานทั่วไปได้อย่างครอบคลุมดีเลยค่ะ โดยตัวนี้นะคะ การเชื่อมต่อของเขาจะรองรับการใช้งาน ห้าจี Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม ได้เหมาะกับการใช้งานในปี สอง พันยี่สิบห้า นี้มากๆเลย ตัวกล้องและการถ่ายภาพเนี่ยจะให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัวด้วยกัน เป็นตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ตอบโจทย์การใช้งานการถ่ายภาพนะคะ ได้อย่างครอบคลุม และที่สำคัญเลยก็คือมีในส่วนของฟีเจอร์ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพได้ด้วยค่ะ ในด้านของการใช้งานการถ่ายวิดีโอ รุ่นนี้ก็ยังคงรองรับการถ่ายวิดีโอสูงถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมด้วยกัน แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานจากทาง Samsung ค่ะ โดยราคาของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนรุ่นที่สองนะคะ ก็คือตัวของ Redmi Note สิบสี่ ห้าจี นั่นเองนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์สำหรับใครก็ตามที่ชอบในเรื่องของการใช้งานโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่เน้นการใช้งานได้อย่างครอบคลุม อยากได้โทรศัพท์มือถือที่มีสเปคในการใช้งานที่สูงนะคะ ในราคาที่ย่อมเยา ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีทั้งในมุมของการเล่นเกม ประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของกล้องที่ได้กล้องอย่างคมชัดนะคะ แล้วก็แบตที่อึดด้วย รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมาด้วยกันกับดีไซน์ของตัวเครื่องนะคะ ที่เน้นความบางเบา ตอบโจทย์การใช้งานการจับถือได้ดีนะคะ พร้อมทั้งยังคงมีสีสันให้เลือกอย่างหลากหลาย โดยที่มาพร้อมกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นนะคะ ระดับ ไอ พี หกสิบสี่ ด้วย ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างดีค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานตัวหน้าจอนั้นนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงได้หน้าจอที่เป็นรูปแบบของหน้าจอ AMOLED ให้สีสันที่สดใสนะคะ มาในขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วด้วยกัน ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ในมุมของการใช้งานหน้าจอที่ให้ความละเอียดและความคมชัดสูงระดับ Full เอช ดี Plus ด้วย ส่วนในด้านของการทำงานในมุมของหน้าจออื่นๆเนี่ยมาด้วยกันนะคะ กับการตอบโจทย์การใช้งานในมุมของการเล่นเกมได้ดีด้วยอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปเลยทำให้นะคะบอกเลยว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่หน้าจอเนี่ยตอบโจทย์การ entertainment การใช้งานการเล่นเกมนะคะ ได้อย่างลื่นไหลแล้วก็หน้าจอสีสันสวยงามมากๆด้วยค่ะ ส่วนในด้านของชิปเซตอย่างที่บอกนะคะว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์ในมุมของการใช้งาน ที่เน้นในด้านของประสิทธิภาพนะคะ ในราคาที่ย่อมเยาชิปเซตของรุ่นนี้มาด้วยกันนะคะ กับตัวชิปเซตที่เป็นตัวของ Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra นะคะทำให้ตอบโจทย์ในมุมของการเล่นเกมได้อย่างดี มีขนาดความจุให้เลือกถึง สอง ขนาดเลยก็คือขนาดแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ขนาดแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะตอบโจทย์แล้วก็เน้นสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายเล่นเกมเป็นหลักเลยตั้งแต่เกมระดับกลางๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเกมที่กินสเปคขึ้นมา แล้วก็เล่นได้อย่างลื่นไหลด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์มุมนี้ได้ดีค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ก็ยังคงมี เอ ไอ ต่างๆ เข้ามาช่วย support ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ในด้านของการถ่ายภาพนะคะ อย่างตัวของ เอ ไอ Editing หรือว่าจะเป็นการใช้งานร่วมกันนะคะ กับตัวของฟีเจอร์เสริมของ Gemini เนี่ย ตัวนี้ก็ยังคงสามารถรองรับการใช้งานได้อยู่ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะจะยังคงรองรับการเชื่อมต่อที่เป็นการเชื่อมต่อ ห้าจี Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสาม ได้นะคะ ตัวกล้องเนี่ยเขาจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวเป็นตัวกล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ทำให้ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในมุมของการถ่ายภาพได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ครบครันมากๆ ส่วนการรองรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็รองรับอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมด้วยกันค่ะ แบตเตอรี่นะคะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ สี่สิบห้า วัตต์นะคะ ก็ถือว่าให้แบตเตอรี่มาอึด แล้วก็ยังชาร์จไวด้วยค่ะ โดยราคานะคะก็จับต้องได้ง่าย โดยเริ่มต้นที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จนไปถึง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนรุ่นถัดมานะคะ เป็นรุ่นที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษเลยกับตัวของ OPPO เอ หก Pro ห้า จี นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็จะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ตัวเครื่องนะคะ ที่เน้นความแข็งแรงทนทาน ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับใครที่ต้องการการสมบุกสมบันสักเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลย รวมไปถึงในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ที่ให้มาแบตอึดมากๆด้วยค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะมาด้วยกันกับการดีไซน์นะคะ ที่เป็นดีไซน์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในเรื่องของความแข็งแรงทนทานโดยเฉพาะ และมาพร้อมกันกับระดับ ไอ พี หกสิบเก้า เลยนะคะ ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานแบบสมบุกสมบันได้อย่างเต็มที่ ตกน้ำได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ส่วนในด้านของตัวเครื่องนะคะ มาด้วยกันกับตัวหน้าจอที่เป็นรูปแบบ AMOLED ให้สีสันสดใสนะคะ หน้าจอให้ความละเอียดคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus และที่สำคัญเลยก็มาด้วยกันกับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันค่ะ ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการใช้งานทั่วไปบนหน้าจอได้อย่างเต็มที่ หรือว่าจะเป็นมุมในด้านของการใช้งานนะคะสำหรับใครที่เน้นการใช้งานหน้าจอที่ต้องการความรวดเร็วนะคะ ตอบสนองต่อการสัมผัสได้ดี รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจค่ะ กับอีกหนึ่งเรื่องด้วยกันเลยก็คือจุดเด่นของรุ่นนี้ในด้านของการใช้งานนะคะ ก็ตอบโจทย์การใช้งานหน้าจอกลางแจ้งได้ดีด้วยเพราะให้ความสว่างสูงสุดนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นิตเลยด้วยกันนะคะ ส่วนในด้านของชิปเซตเนี่ยมาด้วยกันกับชิปเซตที่เป็นตัวของ Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นะคะ กับขนาดความจุที่มีให้เลือกเยอะมากๆเลยถึง สาม ขนาดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นขนาดความจุแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ หรือว่าจะเป็นขนาดแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก หรือว่าจะเลือกแบบ Maximum ก็คือขนาดความจุแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก เนี่ย เพื่อที่จะใช้งานยาวๆ ได้ความลื่นไหลในมุมของการ มัลติทาสก์ ได้แบบเต็มที่นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานเนี่ยในมุมของ เอ ไอ นะคะ ก็ไม่น้อยหน้ากัน ด้วยความที่รุ่นนี้นะเป็นซีรีส์นะคะ จากแบรนด์ของ OPPO ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพ ตัวเนี้ยเขาจะมาด้วยกันกับ เอ ไอ ที่ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพอย่างหลากหลายนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือมาพร้อมกันกับ เอ ไอ Link Boost นะคะ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อ ทำให้นะคะเราสามารถเชื่อมต่อกับสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือ ห้า สัญญาณ ห้าจี เนี่ยก็สามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนในด้านของการเชื่อมต่อนั้นนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะรองรับการเชื่อมต่อที่เป็นการเชื่อมต่อ ห้าจี Wi-Fi ห้า และ Bluetooth ห้าจุดสี่ นะคะ มาด้วยกันกับตัวกล้องหลัง สอง ตัวเป็นกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องโมโน สอง ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซล จุดเด่นของรุ่นนี้นี่คือรองรับการถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของวิดีโอเนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมด้วยกัน ทำให้สามารถใช้งานนะคะได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยค่ะ ส่วนแบตนะคะก็ให้แบตอึดมาอย่างที่บอกเลยก็คือ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ด้วยกันนะคะ รองรับการชาร์จไวได้ แปดสิบ วัตต์ค่ะ ซึ่งราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนรุ่นถัดมานะคะก็เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในมุมของความโดดเด่นในมุมของการถ่ายภาพละกันค่ะ กับตัวของ HONOR สี่ร้อย Lite ห้า จี นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เด่นในเรื่องของ เอ ไอ Portrait มากๆนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยสเปคเครื่องให้ความสมดุลที่ดีตอบโจทย์การใช้งานในหลายๆมิติ แล้วยังให้ประสิทธิภาพตัวเครื่องที่ดีในราคาที่จับต้องได้ง่ายด้วยนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือที่เน้นการใช้งานเรื่องกล้องนะคะ โดยที่จุดเด่นในมุมของการดีไซน์เนี่ยรุ่นนี้จะมาด้วยกันกับดีไซน์ที่ด้านหลังมีความคล้ายคลึงกันกับ iPhone มากๆค่ะ โดยที่มาด้วยกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบห้า นะคะ ส่วนหน้าจอยังคงให้หน้าจอที่เป็นรูปแบบ AMOLED นะคะ สีสันสดใสตอบโจทย์การใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้อย่างดี ตัวหน้าจอมาในขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วทำให้ขนาดเนี่ยมันมีความใหญ่ ตอบโจทย์การใช้งานได้แบบเต็มตาค่ะ ความละเอียดของหน้าจอระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ ใช้งานการดูหนังการ Entertainment หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมเนี่ยก็สามารถทำได้ดีด้วยอีกเช่นเดียวกัน ส่วนอัตรา refresh rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ เป็นมาตรฐานเลย ทำให้ตัวนี้ในเรื่องของการใช้งานหน้าจอเตยมองว่าตอบโจทย์การดูหนังดูซีรีส์นะคะ ตอบโจทย์ในมุมของการใช้งานในการถ่ายรูปการแจ้งต่างๆเนี่ยก็ถือว่าการแสดงผลหน้าจอทำมาได้ดีค่ะ ส่วนในมุมของการใช้งานนะคะ ในด้านของชิปเซตเนี่ย ตัวนี้ได้เป็นตัวของ Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra นะคะ มาด้วยกันกับขนาดความจุ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็นมาตรฐาน ทำให้นะคะในมุมของการใช้งานเนี่ย ขนาดความจุก็เพียงพอกับการใช้งานในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีได้แบบเต็มที่ แถมตัวนี้เนี่ยก็ยังมาด้วยกันนะคะ กับในด้านของการใช้งาน เอ ไอ ที่รองรับในมุมของการถ่ายภาพได้อย่างดีอย่างตัวของ Advanced เอ ไอ ด้วยค่ะ การเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะคะ รองรับการใช้งาน ห้า จี รองรับการใช้งาน Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม นะคะ ตัวกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา สอง ตัวด้วยกัน แต่ก็เป็นกล้องที่คุณภาพโดยการให้ตัวกล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลมา แล้วก็เป็นตัวของ Depth Camera ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้อย่างดี มีฟีเจอร์ต่างๆที่เข้ามา support ทำให้การถ่ายภาพเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี นะคะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ สามสิบห้า วัตต์ โดยภาพรวมของรุ่นนี้เนี่ยเตยมองว่านะคะ ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครอบคลุม แล้วก็ให้สมดุลของการใช้งานตัวเครื่องที่ดี ในราคาที่ย่อมเยามากๆค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาในราคาเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และรุ่นสุดท้ายที่เตยอยากแนะนำทุกคนในวันนี้เลยนะคะ กับงบประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบเครื่อง แล้วก็เน้นในเรื่องของการถ่ายภาพได้ดี แถมใหม่ล่าสุดเลยก็คือต้องเป็นตัวนี้เลยกับ Vivo วี หกสิบ Lite นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ในมุมของการถ่ายภาพได้ดีมาก ตั้งแต่ที่ถ้าหากว่าใครนะคะได้ลองใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าจะรักมากๆเลย เพราะสามารถถ่ายรูปแล้วก็ลงหลังกล้องได้เลยไม่ต้องแต่งต่อก็ได้นะคะ กับอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ กับรุ่นนี้ที่แบตเตอรี่ให้มาอึดมากๆ ทำให้เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย ตัวนี้การดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีสีสันให้เลือกหลากหลาย ดีไซน์มีความสวยงามดูมีความพรีเมียมนะคะ มาพร้อมกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบห้า ด้วย ทำให้สามารถนะคะใช้งานได้แบบสบายๆ ส่วนในมุมของการใช้งานหน้าจอเนี่ยมาด้วยกันกับขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่เต็มตานะคะ ตอบโจทย์การใช้งานในยุค สองพันยี่สิบห้า นี้ได้อย่างดี ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED นะคะ ทำให้ได้สีสันที่สดใส ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็นสายดูหนังฟังเพลง หรือว่าจะเป็นสาย Entertainment นะคะ อัตรา refresh rate ที่ให้มาก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียวค่ะ ตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นสาย multitasking ได้ดีด้วยนะ สำหรับในด้านของการใช้งานหน้าจอในรุ่นนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของหน้าจอเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยได้ความสว่างสูงสุดถึง สามพัน นิตไปเลย ทำให้ใครที่เป็นสายถ่ายภาพนะคะ บอกเลยว่าเอาไปใช้ถ่ายภาพกลางแจ้งหรือว่าตอนเที่ยงๆเนี่ยได้แบบสบายๆในรุ่นนี้ค่ะ โดยที่ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity เจ็ดสามหกศูนย์ Turbo นะคะ ไปใช้งาน มาด้วยกันกับขนาดความจุ สอง ขนาดด้วยกัน ก็คือขนาด แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก หรือจะเลือกเป็นขนาด แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ใช้งานก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลได้เลย แต่ภาพรวมในด้านของการใช้งานเนี่ย เตยมองว่าเป็นการใช้งานที่ให้ความลื่นไหลได้อย่างดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ในมุมของการ multitask ในการใช้งานได้ดีสลับแอปไปมาได้อย่างสบายๆเลยสำหรับรุ่นนี้ ประสิทธิภาพตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์การเล่นเกมได้ดีอีกด้วยค่ะ โดยที่รุ่นนี้นะคะมาด้วยกันกับ เอ ไอ ที่รองรับการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยปรับแต่งตัวภาพ หรือว่าจะเป็นตัวของ เอ ไอ Image Studio นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่งภาพหลังกล้องนะคะ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างการกรองสายของมิจฉาชีพให้เราได้ใช้งานกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะรองรับการใช้งาน ห้าจี นะคะ Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสี่ ให้ตัวกล้องหลังมา สอง ตัวด้วยกันนะคะ เป็นตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส มาให้ในตัว แล้วก็เป็นตัวของกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้การเซลฟี่อย่างคมชัดด้วยกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะคะ มีฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจสำหรับการถ่ายภาพมาให้ทำให้เราสามารถถ่ายภาพจบหลังกล้องไม่ต้องแต่งต่อก็ได้ และยังคงรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ โฟร์ เค ด้วยกันเลยค่ะ แบตเตอรี่ให้มาสูงถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้สูงถึง เก้าสิบ วัตต์ ทำให้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่เลย มาในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนขนาดความจุนะคะ แรม สิบสอง กิกเนี่ยจะมาในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น ห้า มือถือนะคะ ห้า รุ่นที่เตยรวบรวมมาให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือในเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่ามีงบประมาณที่จำกัดเนี่ยงบหมื่นหนึ่งนะคะ ก็ยังสามารถหาซื้อโทรศัพท์ที่คุณภาพดี ตอบโจทย์การใช้งานตามไลฟ์สไตล์ได้อย่างดีและที่สำคัญนะคะ ยังสามารถใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ปีได้แบบสบายๆ คุ้มค่ามากๆในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ถ้าใครอยากได้รุ่นไหนเนี่ยเราไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะคะ บอกเลยว่า SPECPHONE ของเราปักหมุดทุกรุ่นเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถกดจิ้มที่ตะกร้าที่ SPECPHONE ปักหมุดให้ได้นะคะ มีโค้ดส่วนลดดีๆโดนๆมาให้ได้ช้อปปิ้งกันทุกเดือนแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย